ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆ เกี่ยวกับระบบการศึกษาของอเมริกานะฮะเพราะว่าผมก็ได้มาศึกษาที่นี่ เริ่มต้นจาก ชั้นอนุบาลขึ้นมาจนถึงมัธยมปลายเขาเรียกระบบนี้ซึ่งเป็นใช้กันหลายประเทศนะฮะเป็นระบบ เขาเรียก K-12 หรือ K-12 นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นง่ายๆเป็นสองตอนนะฮะสองส่วนก็คือ primary กับ secondary Primary ก็คือ เป็นช่วงแรกตั้งแต่เด็กเริ่ม อายุ 4-6 ขวบนี่ก็จะเริ่ม kindergarten ก็คืออนุบาลนะฮะซึ่งส่วนมากก็สามารถจะไปได้ทั้งโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนของรัฐบาลนะครับ ส่วนมากถ้าเผื่อไปโรงเรียนรัฐบาลเนี่ย เด็กอายุต่ำคือ 4-6 ขวบเนี่ย ก็จะเรียนประมาณครึ่งวันนะฮะทีนี้เหลือครึ่งวันนี้ก็ต้องไปจ้าง พี่เลี้ยงหรือโรงเรียนให้โรงเรียนอื่นให้เขาเลี้ยง ซึ่งก็มีราคาแพงนะฮะ ถ้าเผื่อว่าเด็กไปฝากเลี้ยงหรือเอาไปฝาก โรงเรียนเลี้ยงเนี่ย เด็กเล็กนะฮะ ที่อเมริกานี่จะแพงมากเลยนะฮะเพราะส่วนมากจะเป็นของ เอกชนทำ อย่างที่บอกนะฮะถ้าเผื่อเด็กเราอายุ 4-6 ขวบเนี่ยแล้วเริ่ม อนุบาล kindergarten เนี่ยก็เรียนประมาณครึ่งวันแล้วก็กลับบ้านอย่าง คือแคลิฟอร์เนียจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็อีกครึ่งวันก็ต้องไปจ้างโรงเรียนอื่นเลี้ยงโรงเรียนเอกชนหรือสถานเลี้ยง ต่อไปนะครับ พอหลังจากนั้นก็ primary ก็จะเริ่มตั้งแต่ เกรด 1 ถึงเกรด 6 นะครับ ช่วงนี้ก็เด็กก็จะประมาณอายุ 7 ขวบ จนถึง 6 ปีก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 13 ขวบนะครับ ทีนี้ทั่วๆไปแล้วเนี่ย ทุกๆปีเนี่ยโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียทุกๆปีเนี่ย เด็กจะต้องสอบ ข้อสอบของเป็นข้อสอบวัดทั่วๆไปนะฮะ เพื่อว่าจะจัดอันดับของโรงเรียนหรืออะไรทำนองนี้นะฮะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยถ้าเผื่อเด็กนักเรียนสอบได้ดีเนี่ยเขาจะมีสอบ เขาเรียก STAR นะฮะ STR STAR เป็น Standardized Test สำหรับทุกๆชั้นนะฮะตั้งแต่ เกรด 1 ถึงเกรด 6 นะครับ ทีนี้การศึกษาทั่วไปก็จะเริ่มเรียนประมาณแล้วแต่นะฮะประมาณ 7 โมงถึง 2 โมงครึ่งบ่าย 2 โมงครึ่งอะไรทำนองนี้ไม่ได้เรียนทั้งวันแบบบ้านเรานะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีรถโรงเรียนมารับส่งสำหรับเด็กที่อยู่ไกลจากโรงเรียนนะฮะ ส่วนที่จะแนะนำก็คือหรือพูดถึงก็คือเขาจะมีกิจกรรม พอสมควรนะฮะในระดับนี้ก็ไม่มากนัก สมมติจะเป็นการแสดงประจำปีอะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วก็จะมี โปรเจกต์ให้เด็กทำ บ้างนะฮะ คือเส้นทำ Mission Project ก็คือ Mission ก็คือเป็นโบสถ์ให้นักเรียนเนี่ย คือก็ต้องไปซื้อ สิ่งส่วนประกอบมาสร้างเป็นโบสถ์โบสถ์แบบสไตล์ของ Spanish นะฮะของสเปนนะฮะ แล้วก็ต้องเขียนเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ โบสถ์แต่ละประเภทอันนี้เป็นของแคลิฟอร์เนียนะฮะรัฐอื่นก็ไม่ทราบ แต่ก็จะมีแบบว่ามีโปรเจกต์ให้ทำอาจจะอยู่ในช่วงเกรด 4 เกรด 5 อะไรทำนองนี้นะให้ทำ แต่เด็กก็เรียนวิชาทั่วไปนะฮะทีนี้พูดถึงบ้านเราเนี่ยจะเน้นเมืองไทยเนี่ยจะเน้น เรียนหนักมาก ทางด้าน โดยเฉพาะเลขนะฮะบ้านเราจะเน้นหนักมากแล้วก็เรียนหนัก เพราะถ้าเปรียบเทียบกับที่นี่ที่นี่จะเรียนค่อนข้างจะสบายกว่านะครับ แต่เขาก็มีระบบสมมติเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยเขาก็มีชั้นพิเศษนะเขาเรียก GATE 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 นะฮะสำหรับเด็กที่ เก่งหรือว่าขยันอาจจะไม่คือสามารถที่จะ คือในระบบเกรดเนี่ยก็จะให้การบ้านเยอะอาจจะเป็น 2 เท่าของปกติ การบ้านเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะให้การบ้านที่ยากขึ้นกว่าเด็กธรรมดานะฮะสำหรับเด็กหัวดีก็เหมือนกับอาจจะเป็นชั้น A ของบ้านเราอะไรทำนองนี้นะฮะ ชั้นหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ เขาก็มีให้นะฮะ แล้วก็อาจจะมีการแข่งขันอะไรต่างๆ กับโรงเรียนอื่น บ้างแต่ไม่เยอะนักทีนี้secondary คือระดับต่อไปก็คือตั้งแต่ เกรด 7 ถึงเกรด 12 7 ถึง 12 นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนจะมี 2 โรงเรียน คือนักเรียนก็จะ ย้ายโรงเรียน ส่วนมากจะต้องย้ายโรงเรียนจาก เกรด1ถึง6เนี่ยจะย้ายไปโรงเรียนใหม่ ก็จะเริ่มเกรด 7 ถึงเกรด 8 2 ปีนะฮะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็น junior high school นะฮะ2 ปี แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะไป high school ตั้งแต่เกรด 9 ถึงเกรด 12 จะเป็นระบบ high school ที่นี่นะฮะ ทีนี้ high school เนี่ยอยากจะคุยเพิ่มเติมเพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะฮะ เด็กในช่วงนี้ที่เข้าไปเรียนเนี่ยเขาสามารถจะ เรียนรวมกับคือไม่ใช่ เกรด 9 เกรด 10 เกรด 11 เกรด 12 นี่จะเรียนแยกกันก็สามารถเรียนรวมกันได้เขาจะเป็นเหมือนกับลักษณะของมหาวิทยาลัยคือให้เลือกเรียนคลาสได้นะฮะ เราก็อาจจะสมมติเราอยู่เกรด 9 เนี่ยเราอาจจะไปเรียนรวมกับเกรด 10 ก็ได้นะฮะรุ่นพี่อีกปีหนึ่งก็ได้ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็อนุญาตให้เด็กเนี่ย สามารถจะเรียนคืออันนี้ดีมาก สมมติเด็กที่ต้องการจะไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็จะมี เด็กให้เรียนแล้วก็สอบเขาเรียกว่ามีระบบ IB ก็คือ International Baccalaureate นะครับ แล้วก็ AP AP ก็เป็นคือก็จะมีแล้วแต่เด็กเลือก บางโรงเรียนก็มีเฉพาะ AP บางโรงเรียนก็มี 2 อย่าง บางโรงเรียนก็มี IB ก็คือเนี่ยอย่างวิชาต่างๆที่มหาวิทยาลัยจะสอนอย่างส่วนมากก็ biology หรือชีวะ เคมี ฟิสิกส์ calculus psychology ก็คือจิตวิทยา แล้วที่สำคัญก็คืออังกฤษ อาจจะมีมากกว่านั้นฮะ ซึ่งก็สามารถเรียนวิชาพวกนี้ AP กับ IB ก็คือเป็นวิชาระดับของมหาวิทยาลัย ซึ่งถ้าเผื่อนักเรียนเรียนแล้วก็สอบ apply ที่จะสอบ AP นะฮะ คือเรียนแล้วก็ต้องสอบ คือ AP กับ IB นี่ก็จะเรียนหนักกว่าวิชาธรรมดาเพราะเป็นระดับมหาวิทยาลัย ถ้าเผื่อเรียนได้แล้วก็สอบได้อย่างน้อยเขาก็คือ B หรือ A อะไรทำนองนี้จะต้องผ่านต้องให้ B หรือ A นะฮะ ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเขาก็ไม่ให้ผ่าน ถ้าเกิดได้ B หรือ A เนี่ยก็จะใช้หน่วยกิตอันเนี้ยจากเรียนที่ High School เนี่ยเอาไปใช้ในมหาวิทยาลัยได้ก็คือพอไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยสมมุติว่าคุณผ่านภาษาอังกฤษ AP หรือจิตวิทยา Psychology AP เนี่ยหรือว่า Biology เนี่ยคุณก็ไม่ต้องเรียนวิชาพวกนี้ ซึ่งก็ทำให้คุณประหยัดเงินและประหยัดเวลาแล้วก็จบได้เร็วขึ้น ซึ่งนักเรียนที่สนใจก็จะ take AP เนี่ยหรือ IB เนี่ย classes ช่วง High School อาจจะเป็น 2 ช่วงปีสุดท้ายเกรด 11 หรือเกรด 12 นะฮะ โอเค อันนี้ก็สำคัญมากซึ่งเมืองไทยไม่มีผมคิดว่าไม่มีนะฮะ แต่ที่อเมริกามีมานานละมีมานานมาก แล้วก็อย่างลูกผมก็ทำอย่างนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะนะฮะ แล้วก็พูดถึงกิจกรรมทั่วๆไปคือระบบการสอนที่นี่นะฮะ ก็แล้วแต่โรงเรียนบางโรงเรียนก็สอนหนักเรียนกันหนักนะฮะ เพราะว่าเขาต้องมีการติวเตอร์เหมือนเมืองไทย แต่ทั่วๆไปแล้วก็เรียนก็พอสมควรแล้วแต่เด็กนะฮะอย่างที่บอกเขาก็สามารถเลือกเรียนวิชา จะมีวิชาบังคับอย่างพวกเลข algebra อะไรเนี้ยทั่วๆไปที่ต้องเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาต่างประเทศให้เลือกอะไรทำนองนี้นะฮะ speech communication อะไรต่างๆเนี่ยคือการพูดในสาธารณะหรือ public speaking อะไรต่างๆนะฮะในขณะเดียวกันก็มีเปิดโอกาสให้นักเรียนนี้ได้มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ รวมทั้งมีเขาเรียกว่าคลับหรือคลับในนั้นด้วยอย่าง Keys Club เนี่ยก็เป็นลักษณะให้เด็กเนี่ยมารวมตัวกันทำงานด้วยกัน แล้วก็ มีการหาเงิน เขาเรียก raise fund นะให้คลับของตัวเองเพื่อจะมีกิจการอะไรอย่างอื่นนะฮะ รวมทั้ง ถ้าเกิดสนใจการดนตรี ก็จะมีหลายอย่างอาจจะมี band ของ โรงเรียนนะฮะซึ่งส่วนมาก band ก็จะไปเล่น ในเวลาโรงเรียนแข่งกีฬาฟุตบอล หรืออะไรทำนองนี้หรือว่าการกีฬาต่างๆ ก็จะไปเล่นดนตรีช่วงนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็มี theater ก็เป็นลักษณะการแสดงบนเวทีอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีการร้องเพลง choir ก็คือ ร้องเพลงเป็นกลุ่มหรือก็คือร้องเพลงเล่นดนตรีด้วยร้องเพลงด้วย ก็มีอะไรให้เลือกหลายอย่างนะฮะซึ่งก็ผมว่าก็เป็นเปิดโอกาสให้เด็กนี่ได้เรียนอย่างอื่นนอกจาก เน้นทางด้านการศึกษาอย่างเดียว คือดูหนังสืออย่างเดียวเขาก็ได้มีโอกาสได้เลือกอะไรหลายอย่าง แล้วก็มีการอย่างมีการวิ่งวิ่งมาราธอนอะไรเขาก็มีคลับของเขานะฮะ คลับวิ่ง track and field ก็คือ ส่วนมากก็จะเน้นทางด้านการวิ่งต่างๆนะฮะแข่งกันกับโรงเรียนอื่น ซึ่งก็ สนุกตื่นเต้นให้นะฮะ สำหรับเด็กๆนะฮะก็ต้องไปแข่งตามโรงเรียนต่างๆนะฮะไปวิ่งแข่งตามลู่ครับ ก็มีเยอะซึ่งก็น่าสนใจเมืองไทยก็มีบ้างพอสมควร เพราะนั้นการเรียนทั่วๆไปก็แล้วแต่ช่วง high school ช่วง 2 ปีแรกนี่อาจจะไม่หนักมากแต่ช่วง 2 ปีหลังนักเรียนก็ต้องเตรียมตัว ที่จะโดยเฉพาะปีสุดท้ายก็ต้องเรียน ก่อนปีสุดท้าย หรือช่วงปีสุดท้ายเนี่ยก็จะเริ่มสมัคร มหาวิทยาลัยแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกนะเด็กบางคนที่เบื่อต้องการไปมหาวิทยาลัยดีๆเขาก็ต้องติวเตอร์เพิ่มนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเด็กเนี่ยต้องสอบนอกเหนือจากโรงเรียนเนี่ยต้องมีการสอบผ่านของ high school แล้วก็มีสอบอีกอันหนึ่งสำหรับมหาวิทยาลัยก็คือ เด็ก high school ช่วง 2 ปีหลังเนี่ยเขาก็สามารถเริ่มจะสอบ สำหรับจะเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ ก็คือ SAT แต่อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ ACT ด้วยนะฮะSAT นี่ก็จะสอบ คณิตศาสตร์กับ ภาษาอังกฤษ 2 อย่างนะครับ ที่สำคัญ เด็กจะต้องทำคะแนนให้สูง เพราะว่าแต่ละโรงเรียนดีๆ เช่น UCLA Yale Harvard Stanford อะไรพวกนี้ก็ MIT เขาก็จะดูเกรดนะฮะ โดยเฉพาะแล้วแต่แผนกอะไรจะเรียนอะไร ก็จะดูคะแนนของ SAT แต่เด็กก็สามารถที่จะ สอบได้ เกินหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง หรือผมคิดว่าครั้งที่สามก็ยังได้นะฮะ แล้วก็เอาเกรดที่ดีที่สุดเนี่ย เวลาไปสมัครมหาวิทยาลัยก็เอาเกรดที่ดีที่สุดเนี่ยไปสมัครนะครับ ก็ให้โอกาสสอบได้หลายอัน ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เด็กที่จะไปเรียนเรียนดีๆเขาก็จะกวดวิชาอย่างหนักช่วงนี้นะฮะ บางคนต้องการจะไปเรียนหมอหรือว่า วิศวะอะไรทำนองนี้นะฮะกับโรงเรียนดีๆ ก็จะต้องสอบ SAT ได้คะแนนสูงพอสมควร ซึ่งก็มีความยากพอสมควรนะครับ ที่จะได้คะแนนสูงอันนี้นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆทีนี้ระบบมหาวิทยาลัยอเมริกานะครับ ก็มี เริ่มต้นจากถ้าเผื่อเด็กที่ต้องการประหยัดเงินก็จะมีระบบเรียนแบบ 2 ปีแบบบ้านเรานะฮะเขาเรียก Community College 2 ปีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ คือเด็กก็ต้องที่จะไปเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยก็จะต้องเรียนวิชาบังคับ ภายใน 2 ปีที่ Community College นะฮะคือหรือว่าวิทยาลัย 2 ปีเนี่ย แล้วก็จะ transfer นะฮะไปเรียนต่อ อีก 2 ปีหรือ 3 ปีแล้วแต่ เพื่อที่จะได้ปริญญาตรีนะฮะ ทีนี้พูดถึงประโยชน์ของ Community College ก็คือค่าเรียนจะถูกมากนะฮะ แล้วก็ จริงๆแล้ว Community College เนี่ยบางคนไม่ต้องการได้ปริญญาก็สามารถเรียนได้นะครับ เข้าไปอย่างง่ายแล้วก็ไม่จำกัดอายุด้วยนะครับ อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้นะฮะ คือระบบอเมริกาดีอย่างหนึ่งระบบมหาวิทยาลัยเนี่ยดีอย่างหนึ่งว่าระบบเขาเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกวัยสามารถเรียนได้ไม่ บ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีหรือว่าอาจจะมีเฉพาะเอกชนหรืออะไรเนี่ยนะฮะ แต่รัฐบาลนี่เขาจำกัดอายุ ซึ่งก็ผมว่าน่าจะเปิดโอกาสให้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ Community College นี่ก็จะมีทั่วไปนะฮะมีเยอะมาก เพราะส่วนมากนี่จะเป็นของรัฐบาลนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะคือบางเขาจะสอนวิชาหลากหลายมากเลยนะฮะ ไม่จำเป็นว่า ทุกวิชาที่เรียนเนี่ยเพื่อจะเอาไปต่อปริญญาตรีนะฮะแต่เขาก็สอนวิชาชีพอื่นอีกเยอะมากนะฮะซึ่งใครๆก็มาเรียนได้โอเคนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ถ้าเผื่อบางคนเนี่ยส่วนมากก็จะไปเรียนมหาวิทยาลัยโดยตรงเลย 4 ปีนะฮะปริญญาตรี 4 ปี ซึ่งก็มีทั้ง เอกชนและ ของรัฐบาล อเมริกาเนี่ยมี มหาวิทยาลัยทั้งหมดนะฮะรวมแล้วประมาณเยอะมากเลยนะครับ มากกว่าเมืองไทยเยอะ 2,600 นะฮะผมคิดว่ารวมทั้ง รัฐบาลของรัฐบาลและเอกชน 2,600 เนี่ยทั่วทั่วอเมริกา ซึ่งเยอะมากเลยให้เลือกเยอะมากเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่เรียนนะแต่ปัญหาก็คือ ค่อนข้างแพงนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะเอกชนที่แพงมากเลย นะฮะแพงกับเมืองไทยเยอะเลยนะฮะ ทีนี้ของรัฐบาลก็จะถูกลงมาหน่อย แต่นี้ของรัฐบาลเนี่ยถ้าเผื่อ เราสมมุติว่าเราจะไปเรียนต่างรัฐนี่ฮะสมมุติเราจะไปเรียนรัฐ เท็กซัสเราอยู่ฮาวายแล้วเราจะไปเรียน ต่างรัฐรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาจะคิดราคาแพงอาจจะถึง2เท่า เพราะว่าเราไม่อยู่รัฐนั้นนะฮะ แล้ว อเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะระบบการศึกษาในระบบมหาวิทยาลัยก็หลากหลายมากเลย แล้วก็จะเน้นการปฏิบัติ เน้นการให้นักเรียนเนี่ยได้ ออกแสดงความเห็นค่อนข้างพอสมควรให้ทำกับของจริงนะฮะ แล้วบางแห่งนี้ก็ถึงขนาดว่าให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะตั้งบริษัทหรือสตาร์ทอัพในมหาวิทยาลัยได้นะฮะ ซึ่งมีกรณีที่แบบว่านักเรียนนี่สามารถraise fund ก็คือมีบริษัทมาลงทุนด้วย แล้วก็ให้เงินทุนทำด้วยก็มีนะฮะก็คือค่อนข้างจะ ยังไงอ่ะ มีความริเริ่มและมีการเปลี่ยนแปลงเอาไอเดียใหม่ๆมาใช้เยอะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้เด็กเขาเนี่ยเรียนอย่างเดียวพวกมันก็น่าเบื่อด้วยเขาให้ทำแรงอื่นแล้วให้เปิดโอกาสนักเรียนได้ใช้ความคิดริเริ่มทำขึ้นมานะฮะแล้วก็ ให้เริ่มธุรกิจที่นั่นได้ อันนี้ก็มีหลายโรงเรียนที่ทำอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามหาวิธีใหม่ๆมา ทำให้การเรียนหนังสือเนี่ยเป็นน่าสนใจและมีประโยชน์ไม่เสียเวลาเด็กนะครับทีนี้ถ้าเผื่อบ้านเราเนี่ยเอาอย่างนี้ไปใช้ก็จะดีมากนะฮะ คืออเมริกาเขาพยายามจะเป็นระบบที่ว่าให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เรียนร่วมกันเรียนด้วยกันเรียนจากกัน แล้วครูเนี่ยทำหน้าที่ เป็นคล้ายกับโค้ชคอยแนะแนวคอยอะไรต่างๆนะฮะแต่เขาจะพยายามให้เด็กเนี่ยคิดกันเอง จะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยใช้ความรู้ได้หลากหลายนะฮะเพราะว่าเขารู้ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันซับซ้อนถ้าเผื่อ เด็กคิดไม่เป็นเนี่ยออกไปก็จะมีปัญหา แต่อเมริกาก็มีปัญหานะเด็กจบมาเยอะมากแล้วก็ไม่มีงานทำ ที่ผมบอกก็คือว่า ส่วนมากเด็กจะต้อง กู้เงินมาเรียน ซึ่งแพงกับเมืองไทยมากเลยนะฮะบางคนเป็นหนี้ถึง 60,000 เหรียญถึงแสนเหรียญก็มีนะฮะถ้าไปเรียนสูงๆไปเรียนหมอเนี่ยอาจจะเป็นหนี้แสนกว่าขึ้นไปเหรียญก็ประมาณ3 ล้าน4ล้านอะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาอเมริกาบางทีจบแล้วไม่มีงานทำแต่มีหนี้แล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะ แล้วก็ สถานการณ์ทั่วๆไปก็คือว่า งานดีๆเนี่ยงานที่จ่ายเงินสูงๆมันก็ไม่ค่อยมีนะฮะเพราะนั้นก็มีปัญหาตอนนี้มีปัญหามากที่อเมริกา ผมคิดว่านี่ก็คงคร่าวๆที่บอกไปนะฮะ ถ้าเผื่อมีอะไรก็ คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับ หวังว่าคง ให้ประโยชน์ได้พอสมควรนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้สอบถาม ผมคิดว่า คงจะมีคำถามอะไรกันมากมายพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากครับ